เด้อหล่าหลับตาแม่สิกล่อม นอนอูแก้วนอนแล้วแม่สิกวย นอนเด้อหล่ากัลยาน้อยอ่อนแม่สิสอน ลูกแก้วจอมสอยให้คอยฟัง พระอิศวรเพิ่นจึงมาโปรดลูก ให้เป็นคนฮู้
เสียงนาฬิกาปลุกก็ไม่ยอมตื่น
ใหญ่มาเป็นครูบาอาจารย์
ขนาดเสียงนาฬิกาปลุกดังยังบ่ตื่นอะ หยอกลูกฮอดตีสี่กว่าเนาะ เกือบตีห้าเนาะ หยอกลูกอะ ตื่นสายแล้วบัดนี้